ไก่ทอดเหลืองๆน่ากินแบบนี้ไก่ทอดคอร์นเฟลกนะคะทำง่ายมากนะคะวัตถุดิบไม่เยอะอันดับแรกเอาแป้งทอดกรอบนะคะมาผสมกับน้ำเย็นแบบนี้นะคะคนๆกวนๆให้เขาละลายเข้ากันดีนะคะแบบนี้นะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยก็พักไว้ก่อนนะคะแล้วก็มาผสมในส่วนของไก่นะคะไก่ก็จะมีผงปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำตาลแล้วก็ในส่วนของพริกไทยนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะตามด้วยแป้งที่เราผสมไว้นั่นเองนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วก็พักไว้นะคะมีไก่ทอดก็ต้องมีข้าวเหนียวนะคะนึ่งใกล้จะเสร็จแล้วเราก็จะมากลับข้าวเหนียวสักนิดนึงนะคะใช้พายกลับๆแบบนี้นะคะอ่าคลุกไปคลุกมากลับไปกลับมาสักนิดนึงเสร็จเรียบร้อยก็สามารถที่จะเอาใส่กระติบได้เลยนะคะแบบนี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมคะข้าวเหนียวสวยงามพร้อมแล้วนะคะก็เก็บไว้ก่อนนะคะนี่คือคอร์นเฟลกนะคะเราจะเอาไว้ชุบนะคะเอาไก่ลงมาคลุกเคล้าไว้ก่อนที่จะทอดนะคะคอร์นเฟลกนะคะบี้บี้ให้เขาแตกสักนิดนึงเห็นไหมคะเอาไก่มาชุบแบบนี้เอาลงทอดได้เลยนะคะตั้งน้ำมันร้อนแล้วก็ทอดได้เลยเห็นไหมคะอ่าคลุกแบบนี้เห็นไหมคะน่ากินมากเสร็จเรียบร้อยเหลืองกรอบแบบนี้พร้อมเสิร์ฟเลยเห็นไหมคะอ่าเสิร์ฟกับน้ำจิ้มไก่ก็เข้ากันเข้ากันนะคะไก่ทอดคอร์นเฟลกนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะหรือจะเป็นไก่ทอดแบบธรรมดาเราก็มีนะคะตัวนี้เป็นไก่ทอดคอร์นเฟลกนะคะเห็นไหมคะใส่น้ำจิ้มลงไปแบบนี้แล้วก็เอาไก่เนี่ยลงไปจิ้มแบบนี้นะคะโอ้น่ากินมากขอบอก